เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ในต้อนรับสู่รายการใน Xcrosz Cast Gaming นะครับ ผมอยู่กับผม xcrosz นะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ DotArena นั่นเองนะครับ เป็นเกมมือถือเล่นบนสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS และ Android นั่นเอง ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Funplus มากนะครับ ที่แนะนำเกมนี้ให้ได้มาเล่นกัน เอาละพี่น้องข้าทั้งหลายวันนี้เราจะทำลายบัลลังก์น้ำแข็งให้สิ้นซาก ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงการสอนเล่นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือกัปตันนั่นเอง ตัวเกมเป็นภาษาไทยนะอ่านได้ง่ายๆ อันนี้คือแร็กนาพวกเจ้าดูถูกทีมข้ามากไปแล้ว คอยดูความพินาศของตัวเองให้ดีเถอะ เกมนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเกมแนว 2D 2 มิติ โดยการเอาตัวละครเนี่ยมาสู้กันบัสเตอร์โดนซะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเขาบอกว่าให้แตะฮีโร่ที่พลังงานเต็มแล้ว พลังงานก็คือด้านล่างครับ โอ้โทษที พลังงานก็คือด้านล่างนี้ครับ เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อให้ตัวนี้โอ้โห stun เป็นทางยาวครับ ใครที่เล่นโดตาก็จะรู้จักตัวละครพวกนี้เป็นอย่างดีนะฮะ นาโอมิดูพลังถล่มพายุหิมะของข้าซะก่อน นาโอมิบอกว่าให้ใช้พลังของตัวเองครับ และนาโอมิก็สาดไปแล้ว เย้ เป็นพลังน้ำแข็งครับ แมกนัมครับ ในรัศมีสายตาของข้าเจ้าไม่รอดแน่ แต่ฮีโร่ที่พลังงานเต็มแล้วตามนั้นครับ โอ้โห ซูมเข้าไปเต็มหัวร่วงไหมล่ะ แล้วเราก็รอให้พวกเขาต่อสู้จบ เจ้ายิงมาเลยนัดเดียวข้าจะจัดการให้สักห้า ฮ่าฮ่าฮ่าและ skill ตัวนี้ครับ ตัวสุดท้ายที่เราจะได้ใช้ของการสอนเล่นนี้ โอ้โหฟ้าผ่า อุ้ย เราโดน skill สวนคืนมาครับ เพื่อนร่วมทีมของฉันไปไหน เอากัปตันลงไปนอนข้างล่างไงกัปตัน พวกอารักษ์เหล่านี้คิดว่าจะแน่สักแค่ไหน เป่าทีเดียวก็ปลิวหมดแล้ว ไอ้เพื่อนร่วมทีมไม่เอาไหน เอ้ยเพื่อนร่วมทีมตายยังจะมาว่าเพื่อนอีก เดี๋ยวตัวเองก็ตายตามเชื่อดิ วันนี้ข้าต้องขอลาก่อนรอวันที่ข้าจะกลับมาล้างแค้นเจ้า เอาหนีเฉย กัปตันไม่ตายแต่กัปตันหนี กัปตันมีความกล้าหาญมากเลยกัปตันหนีครับ โอ้โห เป็นกัปตันได้ยังไงวะเนี่ย แล้วเราก็ได้การ์ดกัปตันใบแรกมาครับ
荣誉来自汗水。
คุณได้รับฮีโร่หนึ่งตัวครับ โอเค ยืนยันนะแต่ตรงนี้เพื่อค้นสมบัติล้ำค่า ตอนนี้เขาก็ยังสอนเราเล่นอยู่นะครับ อยากประสบการณ์ฟรีมาดูซิว่ามีอะไรแถมมาอีก อันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับ เย้เราได้อะไรเราได้ตัวละครใหม่ครับ นั่นคือเอมเบอร์ครับ ไฟนี่ใหญ่มากครับ ไฟหน้าเนี่ย โอ้โห สุดยอดเนี่ยครับ ไฟที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เบอร์เริ่มเลยครับ ใหญ่แบบฟิวฟิวโอ้โหทั้งไฟหน้าไฟหลังเลยครับ โอ้โห สุดยอดมาก
啊，
สำหรับเอมเบอร์ครับ
身上有点热，
ชอบชอบชอบ
你呢？
ได้เอมเบอร์มาร่วมทีมแล้วงานนี้ศัตรูเตรียมตัวตายได้เลย เย้มีเพื่อนแล้ว อันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราได้ฟรีเหมือนตอนแรกนะครับ ไหนลองดูซิ เปิดฟรีห่อได้นัวครับโหนัวนี่ธนูใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากเลยโหสุดยอดครับ ได้นัวมา
不过如此。
นัวดีใจที่ได้เธอมาร่วมทีมนะทำทีมให้เราแข็งแกร่งอีกเป็นเท่าตัวเลยเนี่ยเขาก็ให้เรากดกลับไปแล้วก็มาเริ่มผจญภัยอันยิ่งใหญ่อ้อเพิ่งได้ตัวละครมาให้ผจญภัยแล้วเหรอ นะครับ <laughs> แต่เข้าไปที่ด่านนี้ครับ เปิดตาดูอย่างเดียวไม่พอต้องเปิดหูฟัง หูฟังผมก็ เปิดอยู่นี่หว่า หูฟังก็เปิดหูฟังเปิดแล้วใช่ไหมได้ยินเสียงกลองนั่นไหมไหนกลองไม่เห็นได้ยินเลย แต่เลือกฮีโร่ที่จะเข้าสนามรบกัปตันก่อนต่อไปก็เป็นนี่ ครับนัว
One arrow is all I need.
แล้วก็เอมเบอร์อ๋ออัน
Is it hot in here, or is it just me?
นี้จะเป็น เรียงตามลำดับ นะครับทับหน้าทับหลัง save ทับอ๋อมันมีทับหน้านี่ทับกลางนี่ทับหลังงี้ใช่ไหม เจ๋ง ไปครับเข้าสนามรบสนามแรกของเราว่า สนามรบสนามแรก ตีสิกัปตันตอนนี้กัปตันยังได้แค่ตีอยู่ครับเนื่องจากว่าค่าพลัง stamina ของเราเนี่ยยังไม่เต็มครับ แต่เพื่อไปยังสนามต่อไปลุยเลย ลุยเลย ไป ไปครับ ปล่อยเรือโอ้โหตายเดี้ยงตายเกลี้ยงเลยครับ สุดยอด เย้ เราได้ใช้ skill 2ตัวแล้ว แต่ฮีโร่เพื่อปล่อยพลังได้จ้า อ้าวทำไมไม่ยิงตัวใหญ่ล่ะพี่ไม่เป็นไรมีเรือของกัปตันก็พอแล้วมึนนี่ครับงงมึนงงเลยดิ ตีเอื้อเฮ้ยกล่องสมบัติ ได้อะไรมา ได้อะไรมาขอดูหน่อย ได้ขวานนะ ได้รับ item เพื่อสวมใส่ให้ฮีโร่ไปใส่ให้ฮีโร่กันเยี่ยมครับไหนเขาให้ทำอะไรฮีโร่กัปตัน ใส่ item อ๋อนี่คือ item ของกัปตันเหรอขวานสงครามครับบวกพลังโจมตีด้วยกำลัง6ใช้ item เลย yes เฟี้ยวฟ้าวมาก แล้วก็เขาให้เราลุยด่านต่อไปแล้วใช่ไหมโอเคโครงกระดูกเจ้าต่อไปครับ เป็นศพที่2แน่นอนบอกเลย ก็เป็นเกมเล่นเพลินๆนี้ครับใครที่เล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็ เล่นที่ไหนก็ได้บนรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่นี่ผมเล่นผ่านโปรแกรมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณเล่นในระบบ Android เนี่ยแล้วคุณใช้โปรแกรมที่เล่นเกม Android บนคอมเนี่ยนะก็จะ ID ก็จะเชื่อมกันด้วยเพราะว่ามันอยู่ ID เดียวกันนะครับแต่ว่า iOS กับ Android เนี่ยไม่สามารถ cross platform ได้นั่นก็คือหมายความว่าถ้าคุณเล่นใน Android ข้อมูลของคุณก็จะอยู่ในระบบ Android เท่านั้นจะไม่อยู่ใน iOS นั่นเอง นะครับก็แล้วแต่ ใครสะดวกใครใช้โทรศัพท์รุ่นไหนอะไรยังไงก็เลือกเล่นกันได้ครับเกมนี้ครับเล่นเพลินๆมาเล่นกับผมได้ผมก็เล่นแบบว่าฆ่าเวลาบ้างอะไรประมาณนี้ แต่ฮีโร่เพื่อปล่อยพลัง อันนี้เป็นพลังอะไรโอ้โหยิงธนู เอมเบอร์ เปรี้ยงไหมล่ะเก็บของครับ โอ้ไม่ต้องใช้ skill หรอก ใช้ก็ได้เพราะว่า จบเกมแล้ว แน่ ได้อะไรมาบ้างชนะ เฟี้ยวฟ้าวเลเวลเรา up เป็น2แล้วครับ3ตัวนะเป้าหมายของเราก็คือปั้นตัวละครพวกนี้ให้เทพเทพ เทพเลยบอกให้ลุยหน้าต่อไปตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัปตันฟันหน้ามันเลยโครงกระดูกนี่มันกระจอกงอกง่อยมาก บอกเลยกัปตันตีหน้ามันกัปตัน นี่ครับเรามีทั้งหน่วยยิงไกลหน่วยระยะกลางแล้วก็ตัวแทงอยู่ข้างหน้าโอ้โหสบายมาก ชิวๆไหนเราใช้ skill ได้ยัง ตัวละครเรายิ่งตียิ่ง stamina เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าความโกรธเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะสามารถใช้ skill ได้แบบนี้ล่วงไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ skill เราจะเอาเก็บไว้ใช้กับบอสครับของเอมเบอร์ ตีมันเอมเบอร์ปล่อยไฟไป เยี่ยมได้ของแล้วตอนนี้เรามี skill อยู่2ตัวครับ ที่สามารถใช้ได้นะตอนนี้ไหนบอสมายังบอสมาแล้วตัวนี้คือบอสใช่ไหม จัดไป ยิงโดนบอสมั่งได้ไหมจึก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 โดนนัดเดียวเอง ไป ส่งเรือไป ไอ้ กัปตันตีหน้ามัน เฮ้ยมันฮิวได้เฮ้ย ขี้โกงเหรอเนี่ยขี้โกงอ่ะขี้โกง ยิง จะตายแล้วอีกนิดเดียวเรียบร้อยได้ของ yes ชิลครับชิล นะแฮ ต่อไปครับ เราก็จะเล่นกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าเขาจะหยุดแนะนำเราอ่ะเพราะว่าเราจะต้องเล่นตามเกมไปเรื่อยๆก่อนว่าเขาจะแนะนำอะไรเราบ้างเผื่อจะมีอะไรเด็ดๆนะ ตี ตีเลยกัปตันฟาดเข้าไปครับกัปตัน ยังอยู่เรื่อยๆยังไหวอยู่ กัปตันนี่เป็นตัวแทงชั้นดีเนี่ย ลุยหน้าต่อไปลุยหน้าต่อกัปตันส่งเรือไป เก็บกล่อง ยิงทิ้งยิงกัปตันฟาด นั่นแหละเดินหน้าต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ พร้อมยังครับเอมเบอร์ลุยเลย โดนตัวไหนเนี่ยโดนตัวนู้น กัปตันเรือมาแล้วกัปตัน ส่งเรือไป แทบร่วงแทบร่วง ได้ของอีกแล้วครับสบายใจเฉิบ ย่า เทพมากบอกเลย ภาพสวยดีนะครับผมชอบทีมได้เลเวลเพิ่มว้าวได้เลเวลถึงเป็นเลเวล2นะครับ เท่ๆแล้วเราก็ได้ของ2ชิ้น ไหนมาดูของก่อนเมื่อกี้เราได้ของมาใช่ไหมกัปตันใส่อะไรได้บ้าง ไอเทมที่ใส่ได้มีแหวนครับ ทำให้เลือด regenerate เร็วขึ้นใส่ถุงมือใส่อะไรได้อีก ถุงมือแห่งพลังใส่ได้อีกต่างหากคาถาวิเศษโอ้ยเราใส่ได้ครบแล้วนะเนี่ย อะไรเนี่ยฮีโร่ตัวนี้ได้พัฒนาระดับขึ้นแล้ว อ้าวอ๋อใส่ของครบแล้วพัฒนาได้ใช่ไหมฮะ เชดเทพกัปตันเราเก่งมากขึ้นแล้วครับตอนนี้พอเราได้ของเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้นะครับก็คือได้ของครบ6ชิ้นนั่นเองแต่ตัวอื่นๆก็ ยังไม่ได้อัปเกรด จริงๆตัวกัปตันเนี่ยควรจะอัปเกรดก่อนตัวแรกเพราะเป็นตัวแทงนะควรจะอึดเข้าไว้ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งไม่ค่อยโดนหรอกอยู่แนวหลังเนี่ยเห็นไหม แน่ ยกน้ำด้วย มี skill เพิ่มด้วยครับ สุดยอดสุดยอดอันนี้เป็นแถบบ้านกัปตันเองครับ ทะเลเนี่ยบ้านกัปตันอยู่แล้ว อย่าเข้ามาในถิ่นข้า รู้ไหมนี่บ้านใคร สร้างในถิ่นข้าเนี่ยผิดที่มากไอ้ต้นไม้ ตีมันครับ โอ้โหแรงแรงแรง แรงนะบอกเลยไปครับไปต่อ มาแล้ว ปล่อยเรือไปปล่อยทุก skill ที่มี ล่วงเฮ้ยช็อตไฟฟ้าได้ ยาเก็บของแล้ว ช็อตไฟฟ้าอย่างนี้นี่สุดเปล่า อย่ามาปนกันนะครับ ผมเล่น God of War เยอะไปหน่อย <laughs> ไป อันนี้ภารกิจคืออะไรรับรางวัลน้อมรับคำท้าเอ้ยเราได้ของว่ะ yes รับรางวัลด้วยโหเฟียวฟ้าว เฟียวฟ้าวไหนฮีโร่ได้อะไรมาบ้างได้ item ครับ อ้าวใส่ไม่ได้อีกอันเหรออ้าว เอ้ยเอาออกมา เอาออกมาได้ไหมอย่าเอาไปใส่ให้นักธนูไม่ได้ก็ช่างมันใส่แล้วใส่เลยตอนนี้กัปตันเราเทพมาก ไปครับลุยต่อต่อไป กัปตันตีหน้ามัน แอะแห่ เออ เออ เยี่ยม ยังลุยต่อไปได้เรื่อยๆฮะ เล่นแล้วติดนะเกมนี้จริงๆโคตรติดอะสนุก ไม่ยกน้ำ หลายคนอาจบอกว่าเฮ้ยเล่นเกมนี้มาตั้งนานแล้วพี่ไม่รู้อะไรครับปกติผมไม่ค่อยได้เล่นเกมในมือถือครับ ให้อภัยคน อย่างผมด้วยนะครับที่แบบว่า ตามชาวบ้านเขาไม่ทัน <laughs> สนุกชอบ ปล่อย skill ทุกอย่างที่มีเหลือพุ่งไปแล้วไม่โดนตัวบอสเลยเฮ้ย จะสู้บอสได้ไหมเนี่ยเอายกน้ำ ตีเข้าไป หิวได้ด้วยเหรอโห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  เจอช็อตหน่อยโอ้โห404ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม เออ เรียบร้อย ชิลครับชิลเลย ชนะแล้วจ้า เลเวลไม่ up เหรอ ไหนเราได้อะไรมาฮีโร่เราได้ของว่า ได้อะไรมาครับกิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์ เย้ ต่อไปภารกิจเอาเราทำภารกิจนี้เสร็จแล้วเหรอ โอเค ลุยต่อครับ ตอนนี้เรามีแค่3ตัวผมว่าอนาคตน่าจะมีเพิ่มมาอีก2ตัวใช่ไหม ไม่เป็นไร3ตัวก็สู้ได้บอกเลย ยังลุยไปอยู่ยาวๆครับชิวๆตี อย่า ต้นไม้อย่าขวางทางข้าหลบไป หลีกทางให้กัปตันที หลบดิเฮ้ย มาแล้วครับ เราจะเตรียมใช้ skill เพื่อที่จะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ ปล่อยเรือไปเต็มหน้าไหมล่ะ Yes yes ไปต่อครับ ลุยไปยาวๆ บอสมาแล้วไอ้บอสตัวนี้เราเคยเจอแล้วไม่ใช่เหรอใส่ skill ทุกอย่างที่มีเจ็บไหมล่ะ เฮ้ยบอสมันเลือดลดนิดเดียวเองว่ะเอ้ยมันช็อตแล้วอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เข้าหน้า กัปตันฟันมันกัปตัน ตีมันกัปตันยกน้ำ เรียบร้อยอุ้ยได้ของ2ชิ้นอุ้ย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  โหชิลครับชิล เวล5เวล5แล้ว ไหนเราได้อะไรมาเพิ่มครับภารกิจครับรับรางวัล เยี่ยม อะไรเนี่ย ฮีโร่ฟังการเรียกรวมตัวของข้า ยังไม่เคยถูกเรียกรวมตัวฮีโร่เหล่านี้เหรอไหนต้องการใช้ 1,000 เหรียญเฮ้ยเอาดิเอาพวกเพิ่มเชดเราได้เคนมาครับเอานี่ชื่อเคนนั่นเองเคนเทพเจ้าสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยวะ ไหน กิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์ ใช้ item เราได้เคนมาเพิ่มครับเคนที่มีท่า chokeslam อะครับไม่ใช่คนละเคนครับเคนที่เป็นน้องอันเดอร์เทเกอร์ครับไม่ใช่ก็คนละคนอีกเนี่ยครับ ใส่มา ไอ้ลุยเลยเคน เฮ้ยเขามีพวกกอบบินด้วยเว้ย นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยยกน้ำ อุ้ยมีระเบิดด้วยอ่ะเป็น damage AOE นะครับ damage เป็นวงกว้าง เดินหน้าต่อไป Yes Ember เปรี้ยง โดนเต็มๆครับ อุ้ยเจ็บเจ็บ เปรี้ยง สบายใจเฉิบชิวๆครับชิวๆบอกเลย ปล่อยเรือไปกัปตันเต็มหน้า <laughs> มึนไม่ได้ มึนไปเลยเด้ ยิงธนูขึ้นฟ้าไปเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเฮ้ยของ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  ของ นี่นะ หัวเราะอะไรเรา สายฟ้าฟาดเต็มหน้าไหมล่ะ กัปตันปล่อยเรือชุดสุดท้าย เปรี้ยง easy easy เลยง่ายๆโหชิลครับบอกเลยชิล ได้ของมาด้วยรองเท้าสไปเดอร์แมน <laughs> ไหนดูซิ เราใส่ให้อะไรใส่ให้นัวดีกว่านะครับ yeah เคนได้อะไรมาไหม เคนได้ฟื้นฟู HP 80 นะครับโอเคใส่ให้เคนก่อน เคนหมวยนี่เอง เดี๋ยวไม่ใช่ เย่ขวดยาประสบการณ์ นะครับสำหรับ DotArena นะครับก็การเล่นประมาณนี้นะครับคลิปนี้ดูเหมือนจะเป็นคลิปแนะนำก่อนนะท่านผู้ชมใครที่เบื่อหรือว่าไม่มีอะไรเล่นเนี่ยเกมโทรศัพท์ DotArena ครับเป็นคำตอบให้คุณแน่นอนนะครับสำหรับเกมแบบว่าเล่นเวลาว่างนะครับเล่นที่ไหนก็ได้ชิวๆใช่ไหมมันมีหลายอย่างที่เราจะต้องอธิบายครับนะหลายๆอย่างเลยนี่เมื่อถึงเลเวล10เราถึงจะเข้าไปตรงนี้ได้ตรงนู้นได้ตรงนั้นได้ตรงนี้ได้นะครับโอ้อีกเยอะแยะเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าละกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Funplus มากนะครับที่สนับสนุนรายการ xcrosz ด้วยนะโอเคบ๊ายบายเจอกันจ้า